สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ของยี่ห้อ Scene นะครับรุ่น Drive Guard 600 นะครับโหกล้องติดรถยนต์ในตลาดมันมีเยอะมากมันมีราคาตั้งแต่หลักร้อยไม่ถึงพันอ่ะแบบผมไปเจอมา 8-900 จนถึงแบบหลักหมื่นหลักอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้ราคาอยู่กลางๆครับอยู่ที่ประมาณ 4,790 บาทนะครับที่ผมติดมานะครับเป็นตัวโปรโมชั่นนี้นะครับคือเขามีทั้งกล้องหน้าแล้วก็มีทั้งกล้องหลังหรือถ้าใครบางคนที่ยังไม่อยากติดกล้องหลังก็แบบติดแต่กล้องหน้าอย่างเดียวก่อนก็ได้แล้วค่อยมาตามมาติดกล้องหลังอีกทีหนึ่งมันใช้ได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่นะครับผมเลยชอบเดือนแรกก็ซื้อกล้องหน้าไปก่อน <laughs> เดือนต่อไปค่อยซื้อกล้องหลังมาติดนะครับความพิเศษของตัวนี้นะครับคือมันสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไฟล์ภาพวิดีโอตอนนั้นสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ณตอนนั้นเลยนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับมือถือปุ๊บแล้วก็ดึงไฟล์วิดีโอตอนนั้นเนี่ยลงมาใส่ save ไว้ในมือถือแล้วก็สามารถส่งต่อได้เลยนะครับตัวนี้ดีมากตัวนี้เซ็นเซอร์กล้องนะเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony Starvis นะครับตัวนี้เนี่ยเวลาในที่ที่แสงน้อยเนี่ยทำงานได้ดีมากภาพมันจะให้ความคมชัดมันจะสามารถที่จะแบบเฮ้ยดูรายละเอียดของวิดีโอได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วความละเอียดตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ 2K นะครับ 2K นะครับตัวนี้นะถึงแม้ว่าเราจะต่อทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับความละเอียดของภาพเนี่ยเขาไม่ drop ลงนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกล้องทั่วไปเนี่ยใช้ความละเอียด 2K นะและพอเราต่อกล้องหลังปุ๊บเนี่ยมันจะลดความละเอียดลงนะครับเหลือเพียง 1080p เท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถึงต่อกล้องหลังพร้อมกับกล้องหน้าด้วยความละเอียดก็ยังเป็น 2K เหมือนเดิมนะครับ maximum ของ SD card ที่สามารถใส่ได้ครับคือ 128 จิกเยอะมากนะครับเลนส์ด้านหน้านะครับ150 องศากว้างมากคือแบบเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมาข้างหน้าเลยนะครับช่วงนี้นะครับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันมีเรื่องมีราวนู่นนี่นั่นมากมายนะครับเราติดกล้องไว้เนี่ยมันจะช่วย save ตัวเราเองได้นะครับเวลาเฮ้ยเขาชนเราเราชนเขาเขาผิดเราผิดมันก็จะสามารถ save เราได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานในการที่จะไปคุยนะเรามาดูตัวกล้องด้านในกันดีกว่านะครับตัวกล้องของ Scene ตัวนี้นะครับเขารับประกันถึง18 เดือนหรือ1 ปีครึ่งนะฮะ แล้วก็มีศูนย์บริการใหญ่ๆอยู่ที่2ที่ในประเทศไทยนะครับไอตัวใบรับประกันนะเราสามารถที่จะส่งไปรษณีย์ไปหรือถ้าเราไม่ส่งนะครับง่ายมากเราแค่สแกนอ่ะมันจะมี QR code นะครับให้เราสแกนเนี่ยเพื่อที่เราจะเอา warranty ของเขานะตัวนี้ไม่ต้องส่งไม่ต้องอะไรเลยเราแค่สแกนแล้วก็ลงทะเบียนในมือถือเรามันก็จะอยู่ในการันตีอยู่ในรับประกันของเขาเลยนะครับง่ายมากตอนนี้นะครับ นี่ตัวนี้ เรามาดูตัวเครื่องกันโอ้โหน้ำหนักเบา ขนาดไซส์กระทัดรัดมากเลยนะครับตัวนี้หลายๆคนยังบอกว่าโอ๊ยมันจะเกะกะไหมหน้าจอมันจะอะไรยังไงไหมข้อแตกต่างของการที่เรามีกล้องที่แบบมันเป็นหลอดเป็นแท่งที่มันไม่มีจอนะครับข้อดีคือมันไม่เกะกะสายตาแต่ข้อเสียของมันคือ เราไม่สามารถที่จะกดดู replay ได้ว่าอยากดูวิดีโอที่มันอัดไปเนี่ยเราก็ต้องไปเอาไปใส่คอมเอา memory card ออกมานะครับแต่พวกนี้เราสามารถที่จะตั้งค่า setting ดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับจากหน้าจอตรงนี้นะครับมันสะดวกสบายดีนะครับความที่แบบพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือแบตเตอรี่เขาไม่ได้ใช้แบบเป็นลิเธียมไอออนเหมือนเก่าๆทั่วๆไปที่มีข่าวว่าเฮ้ยเสียบชาร์จไว้ได้นานแบตระเบิดรถจอดในตากแดดแบตบวมแบตระเบิดรถไฟไหม้นะครับตัดปัญหาครับตัวนี้ไม่มีครับตัวนี้ใช้เป็น capacitor นะครับ super capacitor คือมันเป็นแบตที่ทนความร้อนได้ดีมากใช้ยาวๆเขาบอกว่ากล้องพังก่อนแบตอะตัวนี้คือแบบหายห่วงเรื่องแบตเลยนะ อุปกรณ์ภายในเรามาดูกันดีกว่าเขาให้อะไรมาอีกบ้างตัวนี้เป็นตัวจุ๊บที่ติดกับกระจกนะครับแล้วก็ มีสมุดคู่มือมาให้ เคเลยสมุดคู่มือตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับว่ามีการกดมีอะไรยังไงนะครับตัวนี้ดีมากเป็นภาษาไทยนะครับแล้วสายที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลยคือถ้าเกิดคนที่ซื้อไปนะครับเอาไปติดเองก็สามารถติดได้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้บริษัทเขาติดให้เขาก็มีบริการติดฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพียงแค่เข้าไปที่บริษัทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ว่าบริษัทเขาอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเราดูกล้องหน้ากันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันดีกว่านะครับกล้องหลังตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะติดได้ทั้งในรถแล้วก็ติดนอกรถนะครับแต่ถ้าเราติดในรถเนี่ยความคมชัดของกล้องมันก็จะ drop ลงนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยมันแบบ outdoor ได้เพราะว่าเขาออกแบบมากันน้ำ IP67 สามารถที่จะกันน้ำได้กันฝุ่นได้อยู่ในน้ำได้1 เมตรในระยะเวลา30 นาทีนะครับก็โหกันได้ระเบิดระเบ้อเลยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเจาะหรือว่าจะติดกาวนะครับแต่ของพี่บอยก็เจาะไปเลยนะครับกลัวกล้องตกหายนะฮะไม่ต้องห่วงเลยติดนอกรถเลยครับชัดๆเลยชัดแบบมองเห็นแบบทะลุปุโป่งเลยนะครับตัวนี้กล้องหลังนะกล้องหลังตัวนี้นะครับจุดเด่นเนี่ยมันอยู่ที่เซนเซอร์เนี่ยเขาเป็นเซนเซอร์ของตัว Sony นะครับซึ่งตามท้องตลาดเนี่ยกล้องหลังเนี่ยมันถ้าเกิดเป็นเซนเซอร์ของ Sony เนี่ยมันมีน้อยนะครับมันจะให้ความคมชัดในเวลากลางคืนความยาวของสายเนี่ย6 เมตร 10 เมตรแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับว่าเป็น SUV เป็นรถเก๋งเป็นกระบะเป็นอะไรเลือกได้นะครับว่าจะเอาสาย6 เมตรหรือสาย10 เมตรครับกล้องหลังตัวนี้นะครับกลับภาพให้อัตโนมัติเลย Auto Mirror Function นะครับคือแบบว่าตอนที่เราดูในคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหลังบางตัวเนี่ยเราต้องมานั่งสวิตช์ภาพกลับไปแต่ตัวนี้ไม่ต้องเขากลับภาพมาให้ auto เลยก็คือว่าจะสามารถอ่านทะเบียนได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูภายในดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเมนูภาษาไทยได้นะครับง่ายต่อการใช้งานนะครับด้านบนตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ ตัวไฟเข้านะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ไอ้นี่ที่เสียบกล้องหลังนะครับ ด้านข้างล่างก็จะมีตัวไมค์รูไมค์นะครับแล้วก็มีปุ่ม reset นะครับโอเคก็ด้านข้างช่องใส่เป็น micro SD นะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้มีปุ่มอยู่ด้านนี้ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือนะครับถ้าเกิดว่าหันหน้ากล้องไปแบบนี้นะครับปุ่มด้านซ้ายเนี่ยมี3ปุ่มนะครับเป็นปุ่มเมนูปุ่มขึ้นลง ด้านขวาก็จะมีปุ่มโอเค เป็นตัวเมนูปุ่มล็อก ปุ่มเปิดปิดนะครับเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเราขับไปแล้วเกิดมันเปิดนะครับเรารำคาญไม่อยากให้มันเปิดแบบว่าขับตอนกลางคืนแล้วตัวจอเนี่ยมันรบกวนสายตานะครับเราก็กดปิดหน้าจอได้กดด้านข้างตรงนี้นะครับปุ่มล่างสุดนะกดปุ๊บ มันก็จะปิดหน้าจอลงไปนะครับแต่ตัว record มันยังทำงานอยู่ไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ปกตินะครับก็แสดงว่ามันยัง record อยู่กดอีกทีมันก็จะกลายเป็นเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้ความละเอียดเท่าไหร่ตอนนี้เป็น 1920 เห็นไหมครับตัวนี้เป็นเราเลือกเป็น 2K ไว้เลยก็ได้นะครับนี่เป็น 2K เราเลือกความละเอียดสูงไว้เลยนะครับมันสามารถเลือกไว้ได้หมดเลยนะครับอย่างเงี้ยเราอยากให้มันอัดวนทุกๆ3นาที เราก็กดโอเคเสียงอยากให้อัดไหมเปิดไม่เปิดพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะฮะสำหรับใครที่หากล้องติดหน้ารถยนต์อยู่นะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับกลางคืนได้กลางวันสวยเลนส์กว้างสามารถบันทึกสามารถเก็บ save ไฟล์อะไรโอ้ทำได้ทุกอย่างโหลดมาในมือถือได้เลยทันทีติดกล้องหลังเพิ่มได้ทีหลังโอ้โห ครบครันเลยนะครับอันเดียวจบนะครับตัวนี้ใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ลองไปสั่งลองไปสอบถามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย